นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง เรียนวิชาดนตรีเรื่องเรียนรู้ดนตรีไทยผ่านเต้ยโขนจากโน้ตสู่เสียงเพลงนะครับ วันนี้คุณครูเตรียมสไลด์มาเรียบร้อยครับ แต่อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะทำอะไรเลย พวกเรามีความรู้พื้นฐานทางด้านดนตรีไหมครับ มีนิดหน่อยเนาะโอเค ทีนี้ เราจะมาเริ่มทำข้อสอบก่อนเรียนกันก่อน เพื่อที่จะได้รู้ว่าใครมีความรู้มากน้อยแค่ไหนนะครับเอานี้ไปแจก เอานี้ไปแจกกันเลย ไปแจกเพื่อนเลย
มึงปากกาเอาปากกาเอา ปากกาเอาปากกาเอา
อย่าเสียง เอาไปแจกกันเอาไปแจกกัน ใครที่ได้ข้อสอบแล้วเริ่มทำข้อสอบได้เลยนะเริ่มทำข้อสอบได้เลย ทีนี้หลังจากที่เราทำแบบทดสอบก่อนเรียนไปแล้วนะครับ เราจะมาทำความรู้จักนะครับกับโน้ตดนตรีไทยความเป็นมาเป็นมายังไงนะครับ ความเป็นมาของโน้ตดนตรีไทยนะครับ ความเป็นมาเนี่ยก็คือดนตรีไทยในอดีตเนี่ยไม่มีการใช้โน้ตดนตรีเหมือนแบบตะวันตกก็คือดนตรีสากลนะครับ แต่ใช้วิธีการถ่ายทอดด้วยมุขปาฐะคือการฟังการจดจำและการบอกต่อจากครูสู่ศิษย์โดยครูจะบรรเลงให้ลูกศิษย์ฟังแล้วให้จำแล้วก็ ไปฝึกจน จึงต้องอาศัยความสามารถที่ความสามารถต้องแม่นยำมาก แล้วก็ฟังซ้ำๆบ่อยๆนะครับ ต่อมาเมื่อการดนตรีไทยเริ่มแพร่หลายและมีความซับซ้อนมากขึ้นการใช้ความจำเนี่ยเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอนะครับ จึงมีความพยายามในการคิดค้นระบบบันทึกเสียงดนตรีไทยขึ้นมา การพัฒนาโน้ตดนตรีไทยนะครับ ดังนั้นเนี่ย คือจากที่เราจำเนี่ยเราจำจากครูจากครูบาอาจารย์เนี่ยมันก็จะทำไม่ได้แล้ว เพราะว่าโน้ตมันเริ่มซับซ้อน โน้ตมันเริ่มเยอะ เป็นร้อยๆตัวนะครับ จึงในสมัยรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 5 นะครับ จึงมีการนำโน้ตสากลเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทยนะครับ เพื่อที่จะออกแบบวิธีการ บันทึกการจำท่องจำโน้ตนะครับ แล้วก็ครูดนตรีไทยเนี่ยบางท่านเนี่ยเริ่มดัดแปลงวิธีเขียนโน้ตจากสากล มาเขียนเป็นโน้ตไทยเพื่อที่จะให้เข้าใจง่าย แล้วก็ศึกษาได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เป็นภาษาที่ท้องถิ่นที่เราใช้นะครับ ภาษาประจำประเทศนะครับ ต่อมานะครับครูมนตรีตาโมดนะครับพุทธศักราช 2443 ถึง 2528 นะครับ เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนานะครับ โน้ตดนตรีไทยที่ใช้ในปัจจุบันนะครับ เป็นผู้คิดค้นการใช้อักษรย่อแทนเสียงโน้ตไทยนะครับ ได้แก่ดอเด็กคือโด รอเรือคือเร มอม้าคือมี ฟอฟันคือฟา ซอโซ่คือซอล ลอลิงคือลา ทอทหารคือตัวทีนะครับ ระบบนี้นะครับทำให้การเรียนและการถ่ายทอดเพลงไทยง่ายขึ้น และยังคงอัตลักษณ์ของดนตรีไทยนะครับ ต่อมานะครับเป็นการก็คือมีการแพร่หลายในการศึกษานะครับ จนกระทั่งระบบโน้ตดนตรีไทยเนี่ยถูกบรรจุเข้าไปในหลักสูตรการเรียนการสอนดนตรีไทยในโรงเรียนและมหาวิทยาลัยนะครับ <coughs> ปัจจุบันนี้มีการใช้ทั้งโน้ตไทยแบบอักษรย่อนะครับที่ครูมนตรีตาโมดทำคิดค้นขึ้นมา แล้วก็โน้ตสากลที่เราได้รับอิทธิพลจากต่างประเทศเข้ามานะครับ <coughs> สรุปนะครับ ความเป็นมานะครับประวัติของโน้ตดนตรีไทยโน้ตดนตรีไทยเนี่ยมีการพัฒนาจากการถ่ายทอดแบบมุขปาฐะ สู่การบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ สู่การบันทึกเป็นเนี่ยเป็นการเขียนโน้ตที่คุณครูแจก ใบงานไปนะครับใบกิจกรรมไปนะครับ โดยอาศัยนะครับอักษรไทยแทนเสียงดนตรีเนี่ยทั้ง 7 เสียง เราเปิดดูในไฟล์ชีตของเราได้นะครับ ว่ามีเสียงอะไรบ้างนะครับ ลองพูดพร้อมกันนี่มีเสียงอะไรบ้าง ตารางข้างบนนะครับ เนี่ย7เสียงนี้นะครับเป็นระบบที่ครูมนตรีตาโมดได้พัฒนาขึ้น และใช้กันอย่างแพร่หลายจนถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับ ช่วยในการเรียนดนตรีไทยนี่ง่ายขึ้นเป็นระบบ และก็ยังคงรักษาอัตลักษณ์ของดนตรีไทยไว้อย่างครบถ้วนนะครับ ทีนี้หลักการอ่านโน้ตดนตรีไทยนะครับขั้นที่หนึ่งเนี่ยเราต้องฟังแล้วก็ร้องนะครับ เพื่อที่จะให้มันง่ายต่อการเรียนนะครับ ฟังแล้วก็ร้องก็คือฟังแล้วก็ร้องตามนะครับ ต่อมานะครับข้อที่2นะครับการอ่านนะครับอ่านโน้ตอ่านตัวสัญลักษณ์ไทยนะครับอ่านตัวสัญลักษณ์โน้ตว่ามีตัวนี้โน้ตต้องอ่านเสียงสูงหรือเสียงต่ำนะครับ ขั้นที่3นะครับ วิเคราะห์ประยุกต์สร้างสรรค์นะครับ วิเคราะห์โครงสร้างโน้ตเช่นลำดับเสียงขึ้นลงวรรคตอนนะครับ ประยุกต์นำไปบรรเลงเพลงจริง เช่นเพลงเต้ยโขงที่เราจะเรียนวันนี้นะครับ การอ่านโน้ตไทยนะครับ โดยใช้ทฤษฎีโคไดเนี่ยช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยเชื่อมโยงเสียงจริงกับโน้ตไทยได้เร็วมากนะครับ ก็คือโคไดก็คือก็เป็นแนวทฤษฎีการสอนของคุณครูนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในใบงานของเรากัน เปิดใบงานขึ้นมาครับ ดูใบงานของตัวเองนะครับ เราจะเห็นตารางข้างบนเนาะเมื่อกี้เราอ่านไปแล้ว อ่านอีกรอบหนึ่งทวนอีกรอบหนึ่ง อ่านอีกรอบหนึ่งครับ ยังไม่มีโดนะยังไม่มีโด ทีนี้เรามาดูระดับเสียงสูงต่ำกัน มันจะดูยังไงว่าเสียงสูงต่ำทั้งที่ตัวอักษรมันก็เหมือนกันนะครับ จุดก็เหมือนกันนะครับ เรามาดูที่เสียงสูงก่อน จะใช้สัญลักษณ์จุดบนนะครับ แทนระดับเสียงสูงนะครับ เราไปดูข้อที่ 2.1 เห็นไหม ข้อที่ 2.1 เราจะเห็นโดมีจุดบนเรมีจุดบน นี่คือเสียงสูง ต้องเสียงโดมีจุดบนก็คือต้องเป็นโดสูงนะครับ ต่อมานะครับ 2.2 เสียงต่ำนะครับจะใช้ สัญลักษณ์นะครับจุดล่างนะครับ แทนระดับเสียงต่ำนะครับ เราจะสังเกตเห็นไหมมันจะมีจุดล่างใต้ตัวอักษร นะครับ ต่อมานะครับ การบันทึกโน้ตเนี่ย จะบันทึกเป็นบรรทัดนะครับ บรรทัดละ8ห้องเพลงนะครับ1ห้องเพลงบรรจุตัวโน้ตได้4ตัว นะครับ ก็คือ แต่ถ้าสมมติว่าเราจะบรรจุได้มากกว่านั้นก็แล้วแต่ผู้แต่งจะแต่งเข้าไปนะครับ อ่ะทีนี้เรามาฟังเสียงของ โดเรมีฟาซอลลาทีกันนะครับเดี๋ยวครูจะทำเสียงให้ดูนะครับ คือ1คือโด เร มี ฟา ซอ ลา ที โด เนี่ยโดก็คือเป็น octave ถัดไปแล้ว ก็คือเป็นโดเรมีฟาโซ ก็จะเป็นเสียงสูงขึ้นไปอีกนะครับ <coughs> ทีนี้ทำตามครูครับ เรามารู้จักเสียงก่อนออกเสียงให้ถูกต้องก่อนนะครับ เสียงแรกครับโด เสียงที่สองเร สาม มี เสียงที่สี่ ฟา เสียงที่ห้าโซ เสียงที่6เสียงที่7ทีนี้เรามาท่องกันเป็นห้องนะครับก็คือจะสมมุติว่าเห็นในข้อที่3ด้านล่างในฟลายชีตของเราไหม เห็นไหมโดเรมี1 2 3 4 5 6 7ถึง8ใช่ไหม ทีนี้เรามา อ่านโน้ตให้ตกจังหวะตกนึกภาพออกไหม ถ้ามันเป็นจังหวะตกที่ครูที่เราเคยเรียนกันเมื่อคาบที่แล้วนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวครูจะเคาะจังหวะให้นะครับ เดี๋ยวครูจะเคาะจังหวะให้นะครับ แล้วเดี๋ยวครูจะนับ3 4แล้วเราขึ้นเหมือนเดิมเหมือนคาบที่แล้วนะครับ 2 3 4โด เร ฟา โอเคสุดยอดนะครับ ทีนี้เราจะเพิ่มนะครับก็คือจังหวะ ยกกับจังหวะตก จำได้ไหมจำได้ไหม จำได้เนาะทีนี้เรามาเพิ่มจังหวะยกกับตกเป็นโด เร มีฟาโซ ลาทีโด โอเคเข้าใจไหม โอเคมาทำพร้อมกัน3 4โด เร มีฟาโซ ลาทีโด สุดยอดนะครับทีนี้เรามาดูตารางสุดท้ายนะครับตารางสุดท้าย ลายเต้ยโขงนะครับ ลายเต้ยโขงเราเลื่อนสไลด์แป๊บนึง โอเค เราดูลายเต้ยโขงนะครับ พวกเราคุ้นหน้าคุ้นตาลายนี้ไหม คุ้นมากเลยใช่ไหม เพราะว่าเราเคยได้ยินที่ไหนYouTube เนาะแล้วก็ขบวนแห่ทั่วไป เดี๋ยวไปฟังเสียงกันก่อนว่ามันท่องกันยังไงนะครับ ฟังเสียงนะ ตบมือตาม แล้วทีนี้เราจะมาร้องตามดูนะครับเราเปิดคลิปอีกรอบหนึ่งนะเราเปิดคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ พร้อมกัน ช้าช้าช้า ทีนี้เราท่องตามเขาแล้วทีนี้เราจะท่องกันเองนะครับเพื่อ ที่เราจะแม่นขึ้นนะครับเราต้องทำบ่อยๆนะครับ ทีนี้ <coughs> พร้อมกันนะครับเดี๋ยวครูให้สัญญาณนะครับ3 4ลา ซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลา ลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลา ซอนมีเรโดมีเรซอนมีเรโดลาโดเรมีเรโดซอนลาโดเรมีเรโดซอนลาอีกรอบ ลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลา ลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลา ซอนมีเรโดมีเรซอนมีเรโดลาโดเรมีเรโดซอนลาโดเรมีเรโดซอนลา ทีนี้เรา ได้โน้ตทั้งหมดแล้วนะครับเราร้องได้แล้วเนาะ ได้แล้วเนาะหรือว่าเราจะซักซ้อมกันอีกสักรอบหนึ่ง ลองซ้อมอีกสักรอบหนึ่งพร้อมๆกันทีนี้ครูจะไม่นับให้เดี๋ยวคุณครูจะแค่นับให้แต่เดี๋ยวพวกเราร้องกันเองได้ไหม โน้ตเต้ยโผงนะครับเพลงเต้ยโผงนะครับ3 4
ลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลา ลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลา ซอนมีเรโดมีเรซอนมีเรโดลาโดเรมีเรโดซอนลาโดเรมีเรโดซอนลา
โอเคได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมา ให้ทำแบบทดสอบนั่นก็คือการ อัดวิดีโอส่งคุณครูนะครับ เนื่องจาก เรามีเวลาไม่เพียงพอไม่มากพอที่จะ ออกมาร้องโชว์หน้าห้องได้ทุกกลุ่มนะครับแล้วคุณครูจะสุ่มแค่กลุ่มตัวอย่าง1กลุ่มนะครับแล้วที่เหลือจะอัดวิดีโอส่งคุณครูอีก4กลุ่มนะครับ เข้าใจไหม โอเค ทีนี้เราจะมาสุ่มกัน แล้วคุณครูมีกระดาษให้5แผ่นมี1 2 3 4 5นะ อ่ะทีนี้ ขอไปคุณครูเตรียมสลาก ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4กลุ่ม5มาลุ้นกันว่ากลุ่มไหนนะครับ จะได้ออก เดี๋ยวพูดโชว์เองเดี๋ยวคุณครูจะล้วงเองนะครับ ฮะ ไม่ล้วงก็คือกลุ่มเนี้ยทั้งกลุ่มเลยต้องออกมา มาลุ้นกันนะครับ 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 เลขที่ออก อ่ะทีนี้กลุ่ม2ให้เวลาเตรียมตัวนะครับเพื่อที่ออกมา กลุ่มนี้ไงกลุ่มพวกเธอกลุ่ม2อ่ะถ้าพร้อมแล้วเราเชิญออกมา หน้าชั้นเรียนเพื่อที่จะมาร้องโชว์ เพื่อนๆตบมือเป็นจังหวะช่วยเพื่อนด้วยโอเคไหม อาเชิญหน้าห้องครับ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะนับจังหวะให้แล้วก็เพื่อนๆตบมือในห้องตบมือช่วยกันนะครับ ตบมือให้เพื่อนหน่อยตบมือให้เพื่อนหน่อย อ่ะพร้อมหรือยัง มันต้องพร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นนะอ่ะพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่ะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะนับจังหวะให้แล้วเพื่อนข้างในตบมือช่วยเพื่อนนะ เต้ยโขง3 4
ลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลา ลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลา ซอนมีเรโดมีเรซอนมีเรโดลาโดเรมีเรโดซอนลาโดเรมีเรโดซอนลา
อีกรอบหนึ่ง
ลาซอนมีลา
เร็วๆไม่ต้องเร็วเอาแค่นี้
ซอนโดลาซอนมีลา ลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลาซอนมีเรโดมีเรซอนมีเรโด โดเรมีเรโดซอนลาโดเรมีเรโดซอนลา
ตบมือให้เพื่อน เอาเชิญเข้าที่ อ่ะทีนี้ พอรู้เรื่องนี้แล้ว เป็นยังไงบ้าง แล้วพอรู้ว่าประวัติของโน้ตที่ผ่านมาเป็นยังไง ข้างหลังทำได้ไหมข้างหลัง ทำได้ไหม เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วรวมเป็นกลุ่มไว้เสร็จแล้วรวมเป็นกลุ่มไว้ เพลงประเภทใดกอไก่เพลงลูกทุ่งขอไข่เพลงพื้นบ้านไทย คอควายเพลงสากลงองูเพลงแจ๊ส ข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ ข้อที่สองโน้ตเพลงไทยตัวใดเป็นตัวแรกของเพลงเต้ยโขง กอไก่ตอบ
ลอริง
เร ขอไข่ตอบลาคอควายตอบโดงองูตอบฟาข้อนี้ตอบอะไร
ไข่
ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคือข้อขอไข่นะครับ
พอได้แล้ว
ข้อสองข้อสอง ข้อที่สามโน้ตไทยตัวใดเป็นตัวสุดท้ายของเพลงเต้ยโขง โน้ตเพลงตัวใดเป็นตัวสุดท้ายของเพลงเต้ยโขง
ลาลา
กอไก่ที่ขอไข่ล่าคอควายซ่อนงองูฟาข้อไหนครับ
ไข่
ขอไข่ ข้อสี่ โน้ตใดอยู่ระหว่างโดและมี โน้ตใดอยู่ระหว่างโดและมีกอไก่เรขอไข่ฟาคอควายซอน
กอไก่
งองูลา
กอไก่
ข้อที่ตอบกอไก่นะครับ ข้อห้าเครื่องดนตรีชนิดใดบรรเลง ประกอบเพลงเต้ยโขงที่เป็นเพลงของดนตรีไทยนะ กอไก่ระนาดขอไข่กีตาร์ไฟฟ้าคอควายเปียโนงองูซินธิไซเซอร์ ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับระนาดนะครับ ข้อหกนะเพลงเต้ยโขงนิยมใช้ในงานใดหนึ่งงานเทศกาลสงกรานต์สอง งานแต่งงานสามงานประเพณีแห่เทียนสี่งานปีใหม่ส่วนมากจะเห็นใช้กับ
คอควาย
งานประเพณีแห่เทียนนะครับหรือคอควายนะครับ ข้อ 7 นะครับ การอ่านโน้ตทีละวรรคมีประโยชน์อย่างไรเงียบ การอ่านโน้ตทีละวรรคมีประโยชน์อย่างไร ก็ไก่เร่งการบรรเลงทันที ขอไข่ช่วยจำโน้ตและเสียงได้ช้าและมั่นคง คอควายไม่จำเป็นสำหรับนักเรียนงองูทำให้สับสนข้อนี้ตอบอะไรครับ ข้อนี้ตอบอะไร คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่นะครับ
อีนี่ตอบอัน ถ้ามัน
ข้อ
ทำให้สับสนเลยค่ะ
8 นะครับข้อ 8 สีหรือสัญลักษณ์ประกอบโน้ตมีประโยชน์อย่างไร กอไก่ใช้ประดับชั้นเรียนขอไข่ทำให้โน้ตสวยงามคอควายทำให้จดจำโน้ตได้ง่ายงองูเป็นวิธีการเขียนโน้ตสากล
ขอไข่เอ้ยขอควาย
ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ
ข้อเก้า
ข้อ 9 การบรรเลงด้วยผงเต็มวงช่วยพัฒนาอะไร
การประสานเสียงและจังหวะเอ้ยจังหวะ
คำตอบที่ถูกต้องคือกอไก่นะครับ ข้อ 10 นะครับโน้ตไทยที่เรียกว่าซอโซ่เนี่ยอยู่ตำแหน่งใด กอไก่ระหว่างลากับที
ฟาฟา
ขอไข่ระหว่างโดกับเล
ฟา ฟา
คอควายระหว่าง
ฟา
ฟากับลางองูระหว่างมีกับฟา
ฟา
คอควายนะครับคำตอบที่ต้องคือคอควาย ทีนี้สรุปคะแนนให้เพื่อนแล้วก็เซ็นชื่อตัวเอง
อ้าวมึงได้เจ็ด เป็นแดกกูเลยที่ เป็นแดกกูเลยที่
แล้วกลุ่มที่เหลืออัดคลิปนะครับ ที่ไม่ใช่กลุ่มที่ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนไม่อัดคลิปนะครับ
ส่วนกลุ่มนี้ทำอะไรครับ
กลุ่มที่ออกมานำเสนอแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องอัดคลิป
ทำอะไรครับนั่งอยู่
ก็ใช่ก็เสร็จแล้ว
เลิศ เว้ยเนาะ แนวอื่นคืออยู่
ทีนี้รวบรวมส่งครู
มา
รวบรวมส่งครู
เรียนเลยรุ่นน้อย มึงได้หนึ่ง โอ้ยที่หนึ่ง
รวบรวมส่งครูครับรวบรวมส่งครู
นี่หนึ่งเว้ย กูได้เก้า กูได้เขียน
มารวบรวมตรงนี้ ไม่ถึง ไอตัวนี้แจกไปเลย ตัวนี้เอาไปเลยให้เอาไปไว้สอบ อัดวิดีโอ ไม่อันนี้แจกไปเลยแต่อันนี้ตัวนี้แจกไปเลยเอาขึ้นมาเลย เสร็จเรียบร้อยครับหัวหน้าห้องเชิญ
นักเรียนทั้งหมดขอบคุณคุณครู